กับผมในนามคณะกรรมการดำเนินงาน เวทีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนมัสยิดปลอดบุหรี่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอแสดงความยินดีต้อนรับทุกท่าน
เป็นความยินดีของทางสสสนะครับได้ร่วมการบันทึกลงนามความร่วมมือครั้งสำคัญ ที่นี่เราจะร่วมกันดูแลปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองเรายุทธศาสตร์สำคัญสี่ด้านก็คือการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ การทำให้คนสูบอยู่แล้วลดละเลิกการสูบลงไปได้ ปรับสิ่งแวดล้อมครับที่จะกระตุกกระตุ้นหรือกึ่งกึ่งบีบให้ มีการสูบลดลงเป็นต้นนะครับและสุดท้ายก็คือพัฒนากลไกการควบคุมยาสูบนะฮะเชื่อมโยงกับในพื้นที่ในจังหวัดต่างๆร่วมมือกันรวมไปถึงการดูแลกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ นั้นสสจึงสนับสนุนโครงการนี้ขึ้นนะครับภายใต้การร่วมมือของหลายฝ่ายเลยนำโดยมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยหรือสสม มูลนิธิคนเห็นคนนะครับสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้ายังมีของทางเภสัชนะครับแล้วก็มีหนึ่งหกศูนย์ศูนย์มาร่วมประสานกันนะครับมุ่งเน้นให้พัฒนาให้มัสยิดเป็นพื้นที่สำคัญในการที่จะกระตุกกระตุ้นและเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในการชวนพี่น้องมุสลิมหรือผู้ที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยนำมาสู่การที่ลดละเลิกบุหรี่นะครับ
ศาสนาอิสลาม ได้ให้ความสำคัญ กับการรักษาสุขภาพ อย่างที่ดอกเตอร์อิสมาอิลอาลีอธิบายไปแล้ว ว่ามัสยิดเป็นศูนย์กลาง มัสยิดเป็นสิ่งสำคัญ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากมหานครมักกะสู่นครมะดีนะห์ สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำก็คือสร้างมัสยิด สร้างมัสยิดทั้งที่บ้านตัวเองยังไม่มีด้วยซ้ำไป นะครับ แสดงเห็นว่ามัสยิดเป็นจุดศูนย์กลางที่สำคัญ ต้องการที่จะรวบรวมผู้คนในชุมชนนั้น และต้องการที่จะเป็นแหล่ง พักพิง นะครับ หรือว่าแหล่ง ที่จะ สร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับคนในชุมชนนั้น
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เรามีกิจกรรมเพื่อทำบันทึกความร่วมมือ มัสยิดปลอดบุหรี่ ห้า องค์กร เหตุผลที่เราต้องทำก็คือคือเราเรารู้ทุกคนเรารู้ดีว่ามัสยิดเป็นเรื่องสำคัญ เป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมกิจกรรมของชุมชน ทั้งละหมาด ทั้งเรียนหนังสือ ทั้งทำบุญ งานแต่งงานนะครับ ดังนั้น ผู้คนจำนวนมากสมาชิกชุมชนก็จะมารวมกันที่มัสยิด การสูบบุหรี่ที่มัสยิด ก็เลยกลายเป็นแหล่งสร้างต้นแบบในการสูบบุหรี่ให้คนที่เห็น เรียกว่าแพร่อันตรายของควันบุหรี่มือสองมือสามนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ มัสยิดทั่วประเทศไทยมีอยู่ สี่พัน แห่ง แค่เราทำมัสยิดให้เป็นมัสยิดปลอดบุหรี่ได้วันละแห่งเนี่ยเราต้องใช้เวลา สิบ ปี พิจารณากันดูแล้วว่ามันไม่มีทางทัน นะกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเร่งมือทำมัสยิดปลอดบุหรี่โดยมีเครือข่ายช่วยกันทำประโยชน์มีคนถามผมว่าประโยชน์ที่ได้อะไร แน่นอนคือผลประโยชน์ที่ได้แรกคือ เราช่วยกันปกป้องพี่น้องในชุมชน พี่น้องที่มาละหมาดจากอันตรายจากควันบุหรี่
ประดิษฐ์รัตนโกมลประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ดีใจที่ได้มาเห็นภาพของการทำ เอ็ม โอ ยู เรื่องของมัสยิดปลอดบุหรี่นั่นหมายความว่าผู้นำศาสนาส่วนใหญ่ มีความเห็นต้องกันว่า ควรที่จะให้พื้นที่ของมัสยิดนั้นเป็นที่ที่ปลอดภัย จาก ควันบุหรี่ผู้ที่มาปฏิบัติศาสนกิจ จะได้มาปฏิบัติด้วยความมั่นใจจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นได้ ทำโครงการนี้มาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยทางสสม ได้เข้าไป พูดคุย เจรจา หาวิธีการทำงานร่วมกัน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา การดำเนินการก็เป็นมาอย่างต่อเนื่องวันนี้พระนครศรีอยุธยา เป็นจังหวัดที่ประกาศให้ทุกมัสยิดเป็นมัสยิดปลอดบุหรี่
ผมรองศาสตราจารย์ดรอานิส วัฒนปรีชาวงศ์อิหม่ามมัสยิดกลางประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางสสมได้ให้โอกาสนะครับอิหม่ามของนราธิวาสเนี่ยนะครับมาร่วมพบปะและก็มาร่วมโครงการปลอดมัสยิดปลอดบุหรี่นะครับซึ่งผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเห็นด้วยและก็สนับสนุนโครงการนี้นะครับมานานๆแล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามัสยิดนั้นเป็นสถานที่นะครับที่เราจะมาเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นนี่การที่มุสลิมคนหนึ่งจะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ควรที่จะมีความพร้อมนะความสะอาดนะครับทั้งในเรื่องของนะครับการอาบน้ำวูดุใช่ไหมครับและก็รวมถึง กลิ่นต่างๆนะครับที่ไม่ให้คนละหมาดรอบข้างเขานั้นรู้สึกนะครับไม่พอใจหรือว่ารู้สึกไม่ดีกับเขานั่นคือสิ่งที่นะครับอิสลามได้สอนนะครับอินนัลลอฮะยุฮิบบุตตะวาบีนวะยุฮิบบุลมุตะฏอฮิรีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงโปรดปรานคนที่ตอบัตนะกลับตัวกลับใจไปหาพระองค์และก็ทรงรักโปรดปรานคนที่รักษาไว้ซึ่งความสะอาดฉะนั้นนะครับโครงการที่สสมได้รวบรวมและก็ได้เชิญชวนมัสยิดนะครับในเครือข่ายนี่มาร่วมกันเป็นมัสยิดปลอดบุหรี่จึงเป็นโครงการที่ดีมากนะครับผมสนับสนุนให้มีการทำโครงการนี้อย่างต่อเนื่องนะครับในฐานะนะครับอิหม่ามมัสยิดคนหนึ่งก็จะนำสารนะครับและก็องค์ความรู้ที่ได้มาในวันนี้นี่จะไปเผยแพร่ให้กับกรรมการมัสยิดและก็สัพพบุรุษมัสยิดต่อไปนะครับซึ่งทางมัสยิดประจำจังหวัดนะครับเรามีสัพพบุรุษประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะช่วยให้นะครับคน หนึ่งพัน คนนี้ได้เข้าใจว่าอิสลามนะครับให้ความสำคัญกับมัสยิดและก็มัสยิดนั้นควรเป็นสถานที่นะครับปลอดบุหรี่และก็ทำให้คนที่มาละหมาดนั้นรู้สึกนะครับมีความปลอดภัยนะครับทั้งในเรื่องของสุขภาพอีหม่านและก็สุขภาพกายครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ
มัสยิด ถือเป็นสถานที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนมุสลิม มัสยิดจึงมีบทบาทสำคัญในการควบคุมบริโภคยาสูบ มีวัตถุประสงค์เพื่อประสานความเข้าใจ สร้างความร่วมมือระหว่างมัสยิดและชุมชน